สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้พยากรณ์นะคะ ตุลเนี่ยจะเบิกบานหลังสงกรานต์หรือต้องทำงานแบบบึกบึนนะคะ แอดบอกอย่างนี้ ชาวลัคนาราศีตุลดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ กลัวไหมเรือนมรณะ ฟังแอดมินมานานต้องพูดว่าไม่กลัวละ เพราะว่าเรือนมรณะนั้นอยู่กับเรามาตั้งแต่แรก จังหวะนี้มรณะคูณ2มรณะเป็นเกษตราธิบดีนะคะ มีมฤตยูอยู่ด้วยมะมะมะทางนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาเลยอะไรจะมาก็มาช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีตุลนะคะ คุณทำตามที่แอดมินบอกนะ เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกสิ่งอย่างหลายสิ่งหลายอย่างมันที่มันยืดเยื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ เปลี่ยนขี้เกียจเปลี่ยนมาเป็นขยันสู้นะคะ อะไรที่มันทดท้อเบื่อหน่าย ติดพันกันมานานวุ่นวายกันมานานนะ คนรักที่แบบเท่าไหร่ให้โอกาสเท่าไหร่ก็ไม่ดี ช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาตัดอกตัดใจสำหรับคนรักนะคะ เหตุเพราะอะไร เจ้าชะตา พระราหูเจ้าชะตาอยู่ในภพเรือนปัตตนิ พระราหูคือเจ้าเรือนปุตตะ จบเมื่อไหร่มีคู่ใหม่ทันทีนะ และเป็นคู่ใหม่ที่ค่อนข้างดีด้วย <laughs> อันนี้ไม่ได้ยุแยงให้ใครเลิกกับใครนะ คุณต้องดูลักษณะของคู่ครองคนรักของเจ้าชะตาว่ามันอยู่ด้วยกันมานานหรือยังนะคะ สงกรานต์นี้ก็ยังไม่ดีขึ้นนะ ผ่านมา 20 สงกรานต์แล้วก็ยังไม่ดีขึ้น เจ้าชะตาแอดบอกเลยว่าถ้าลัคนาราศีตุลไม่รู้จักเป็นคนเดินออกมานะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่จบ ลักษณะว่าอีก 7 ปีนี้เจ้าชะตาก็ยังต้องทน แต่เรื่องที่ไม่ดีอ่ะมันมีแค่นี้แหละ ที่แอดพูดมาก่อนเพราะอะไร เพราะว่าการที่อยู่ในภพเรือนมรณะหลายคนกังวล แต่แอดจะบอกเลยว่ามรณะคือเรื่องของการได้เงินพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศ ได้ทำอะไรต่างๆที่มันมีช่องทางที่มันสัมพันธ์กับการต่างประเทศออนไลน์ หรือการทำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับความเป็นความตาย ความเกิด ในโรงพยาบาล เป็นคุณหมอ เป็นคุณพยาบาล เป็นทนายความ ซึ่งฟังกันมานานแล้วจะรู้ว่า งานการที่มันเกี่ยวกับอริมรณะวินาศที่เจ้าตาจะไปทำให้มัน ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองเนี่ยมันต้องไปเกี่ยวพันอย่างไรนะคะ ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะ มรณะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยหมายถึงว่าความเจริญรุ่งเรืองหรือก้าวหน้าอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้มันต้องจบกับเรื่องที่มันแบบ แย่ไปก่อนมันต้องผ่านไปก่อน มันต้องแก้ไขไปให้ได้ก่อน แล้วเจ้าชะตาก็จะมีเรื่องของความมั่นคงขึ้นมาแทนที่ เพราะมรณะเป็นเกษตรเนี่ยแอดมองว่ามันแฝงดาวเจ้าเรือนตัวเองด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวลัคนาราศีตุลมรณะเป็นเกษตรอะเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมันยังหายเองเลย และเนี่ยเห็นไหมมันยุแย่ มฤตยูอยู่ในเรือนมรณะบอกเลยว่า ตุลตามแอดมินกันมาติดๆที่แอดมินโพสต์ในเพจ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าเห็นไหมล่ะคะก็จะตามมาเลยเป็นผื่นตรงนั้นตรงนี้เป็นอะไรที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องบอกว่าไอ้ช่วงระยะเวลานี้นะหลายๆตุลนะคะถ้ามรณะเป็นเกษตรอย่างนี้ทายแบบเอาฮาอะไรก็ดูแต่ซีรีส์นะซีรีส์ต่างประเทศไม่ออกจากบ้านเลยนะคะสนใจในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับก็มีหรือช่วงนี้เดินทางไปต่างประเทศแล้วบางคนกำลังอ่านหนังสือสอบชิงทุนบางคนกำลังจะเตรียมตัวหลังสงกรานต์เนี่ยจะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานไปอะไรต่างๆเนี่ยช่วงจังหวะระยะเวลานี้ได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ ตุลเนี่ยยังเกิดประโยชน์ในลักษณะที่พฤหัสบดีเล็งดวงชะตา มันเด่นในเรื่องของคู่ครองเพราะฉะนั้นแนทบอกเลยว่าถ้าช่วงจังหวะนี้คู่ครองไม่ดีแสดงว่าไม่ใช่คู่คุณแล้วนะคะเพราะว่าพฤหัสบดีเนี่ยจะเข้า เรามาดูพระอาทิตย์ก่อนพระอาทิตย์จะเข้าวันที่9เมษายน14เมษายนขออภัยนะคะเพราะพระพุธยังไม่ย้ายแอดก็ยังพุธเสียอยู่เหมือนกับชาวตุลทุกคนนะคะ โชคลาภมันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปตุลรื่นเริงเถลิงศกใหม่กับดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนปัตตานีคู่ครองคนรักต้องให้อะไรเจ้าชะตาแล้วเมื่อวานเขาต้องเสียอะไรให้คุณ2ก็ต้องซื้ออะไรให้คุณและ3คุณจะต้องมีความสุขมากๆในการได้พบเจอกันอะไรในช่วงระยะเวลานี้มันมีขัดแย้งไหมมันมีพระพุธเป็นคู่ร้ายอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้นนะหลังสงกรานต์นะวันที่19เมษายนน่ะ พฤหัสเข้า พฤหัสจากเรือนอริเข้าไปสู่พระเรือนปัตตานีก็จริงแต่มันปรากฏว่า มันเป็นเจ้าเรือนสหัชชะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการจะพูดจากับคู่ครองคนรักในช่วงนี้พูดไม่ดีก็เสียพูดดีก็ได้อะจะพูดยังไงนะคะเจ้าตาจะพูดยังไงเพราะว่าเจ้าตามีดาวเป็นราชาโชคทั้งสองตำแหน่งเป็นนาริอยู่ในเรือนปัตตานีในลักษณะที่เป็นราชาโชคก็เจ้าชะตาก็จะได้อะไร ผลประโยชน์ จาก เจ้าหนี้ผลประโยชน์ จากคู่ครองคนรักผลประโยชน์จากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะเพราะว่าอาริเข้าไปสู่ภพเรือนปัตตานีอย่างเงี้ยนะคะตัวเจ้าชะตาบางทีถ้าอยากจะเดือดร้อนก็มีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งได้แต่มันจะทำความเข้าใจกันไปได้เพราะสุดท้ายแล้วดาวคู่มิตรใหญ่มันตามมาในวันที่19เมษายนการดำเนินชีวิตคู่เนี่ย ในช่วงระหว่างวันที่14ไปถึงวันที่19จึงเป็นช่วงระยะเวลาที่จะต้องใจเย็นที่สุดมันมีโอกาสจะมีปากมีเสียงในช่วงระยะเวลานี้แล้วไปลองดูซิวันที่19คู่ของคุณคนนี้คือคู่แท้ไหม คู่บุญคู่บารมีไหม19 เมษาเข้าโป๊ะเป็นราชาโชคเราใจเย็นๆอีกสักเดือนนึงก็ได้สำหรับคนที่แบบโหแอดมินมารอบนี้เริ่มต้นบอกทิ้งไปเลยถ้าเกิดมันไม่ใช่คู่ชีวิตที่ดีไม่ก็คู่ชีวิตมันจะต้องมีราชาโชคแล้วไงปีนี้มันจะต้องได้โชคแล้วอ่ะชาวตุลน่ะคนรักจะให้นนคนรักจะให้นี่เกิดความมั่นคงเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างพระศุกร์เข้าไปอยู่เรือนมรณะเป็นเกษตราธิบดีมีมฤตยูอย่างเงี้ยมันจะมีลักษณะที่แอดบอกเลยว่ามันสามารถมองได้ถ้าเขาดีแบบสุดโต่งอ่ะกับเขาแย่แบบสุดโต่งอ่ะมันเป็นแบบนี้เพราะมันเป็นกลุ่มคู่กันนะคะแล้วดาวหลังสงกรานต์เนี่ยแอดก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องของความสำราญของชาวลัคนาราศีตุลมากเพราะดาวดีเนี่ยมีองศาที่ดีแล้วเล็งมาที่เรือนเจ้าชะตา เหนื่อยไหมเหนื่อยมากหลังสงกรานต์เหนื่อยเปล่าไหมไม่ถ้าเจ้าชะตาอยากได้เงินมากทำมากถ้าเจ้าชะตาอยากสำเร็จมากก้มหน้าก้มตาทำและสู้ไปนะคะดวงของเจ้าชะตาเนี่ยมันมีทั้งโชคใหญ่ ความสำเร็จใหญ่ รายได้ใหญ่นะคะเพราะอะไร พฤหัสเป็นราชาโชคเล็งดวงชะตา เจ้าเรือนลาภะเป็นมหาอุดเล็งดวงชะตา เจ้าเรือนปุตตะการงานใหม่ๆการเริ่มต้นสิ่งใหม่การคิดการใหม่ๆ เป็นเทวีโชคเล็งดวงชะตา เล็งเนี่ยมันได้ผลนะสำหรับแอดมินเนี่ยการเล็งเนี่ยแทบจะ สำหรับแอดนะการเล็งของแอดเนี่ยแอดมองว่าดีกว่าการอยู่ด้วยกันซะอีกการอยู่ในเรือนตัวเองซะอีกเพราะการเล็งคือมันทำงานได้เต็มที่นะคะและตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะคุณทำงานใหม่ๆอะไรก็ตามอ่ะมันประสบความสำเร็จคุณลุยอะไรต่างๆคุณประสบความสำเร็จเต็มที่เพราะอะไรเจ้าเรือนพันธุเข้าไปสู่ภพเรือนปุตตะ ครอบครัวบุตรหลานบริวารต่างๆในช่วงระยะเวลานี้เจอนะนำสิ่งดีๆมาให้กันเสมอ ตัวเจ้าชะตาเองริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกิดความมั่นคงนะคะดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นปุตตะตัวเจ้าชะตาเองก็โดดเด่นในเรื่องของการเข้าไปสู่ สังคมที่มันมีเด็กอายุน้อยกว่าเจ้าชะตาจะอารมณ์เป็นประมาณว่า ผู้ใหญ่ยกย่องนะคะ ผู้ใหญ่ยกย่องเด็กรักและเทิดทูน เจ้าชะตาจะเป็นครูเป็นคนทำของเด็กเล่นเป็นคนขายของที่มันเกี่ยวกับเด็กเป็นเจ้าของสวนสาธารณะโรงมหรสพอะไรก็ช่างมันจะมีเด็กเข้ามาเต็มเลยมันจะมีเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองทางด้านนี้ เจ้าชะตาบางท่านหลังสงกรานต์นะ ถามว่านานไหมนานยาวไป2 ปีเลยมีผลดีในเรื่องของการซื้อขายที่ดิน มีบุตรหลานมีบริวารมากบุตรหลานบริวารนำพามาซึ่งความสุขความเจริญนะคะความภาคภูมิใจ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยผู้ใหญ่ยกย่องทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ไปร่วมทุนร่วมหุ้นไม่ว่ากับเด็กหรือกับผู้ใหญ่ ดีหมดขอเพียงให้พระพุธออกไปสักนิดนึงพระพุธเป็นเจ้าเรือนสู่พระมันมีเกณฑ์ที่จะไปทะเลาะกับผู้ใหญ่ในช่วงเนี้ยในช่วงหลังในช่วงสงกรานต์ยาวไปเนี่ย ก็คือทะเลาะกับผู้ใหญ่คือสุภะอยู่ในเรือนปัตตนิขัดใจหรือไม่ผู้ใหญ่เนี่ยก็หงุดหงิดกับคู่ครองของเจ้าชะตา นะคะช่วงระยะเวลานี้เลยเป็นช่วงระยะเวลาประคับประคองไปจนถึง19 เมษายนนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น โดดเด่นเต็มกำลัง คนมีคู่แอดบอกไปแล้วนะคนมีคู่ระวังความขัดแย้งในช่วงช่องว่างตั้งแต่วันที่14จนถึง19มันไม่กี่วันเองนะคะแล้วมันจะขัดแย้งกันแบบว่าต่างคนต่างดีต่างคนจากต่างมีดีเพราะอะไรเพราะในเรื่องปัตตานีเขาก็แข็งเขามีดาวราชาโชคดาวอะไรมาเต็มเลยมาอยู่ในกองของเขาแสดงว่าตอนนี้คุณตัวเปล่านะ คุณมีแค่ดาวเล็งคุณอาศัยแสงจากเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณไปหือไม่ได้คุณไปร่วมมือคุณไปร่วมทุนคุณไปพูดจาพูดดีๆเพราะช่วงระยะเวลานี้คู่ครองคนรัก มีพลังเหลือเฟือมากๆนะคะทีนี้ ถามว่าเกณฑ์ความรักยังดีอยู่ไหมดีจะได้อะไรก็ได้จากเขานั่นแหละนะคะเพราะว่าเจ้าเรือนตนเนี่ย ส่วนคุณเนี่ยมีดีตรงไหนมีดีตรงที่ดาวประจำตัวของตัวเองไปอยู่ในเรือนมรณะและเป็นเกษตรแข็งแกร่งเช่นเดียวกันสิ่งต้องระมัดระวังนะระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย การเปลี่ยนแปลงที่มฤตยูมันเข้าไปสู่มันเข้าไปเจอกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเรานี่แหละบางคนก็เลยเป็นผดเป็นผื่นเป็นคันเป็นโรคอะไรที่ไม่ได้เป็นน่ะไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นมาก่อนน่ะมันเป็นเพราะมฤตยูมันพุ่งไงนะคะก็แสดงว่าโอเคถ้าบางคนเป็นตามแอดมินแอดว่ามันก็แผลงฤทธิ์แล้วในตอนต้นนะคะเพราะฉะนั้น ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะแผลงอีกเมื่อไหร่แอดก็เลยมองว่ามันก็ไม่ได้เกิดตลอดเวลาอยู่แล้วถ้ามันเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้มาแล้วนะคะบางคนก็ป่วยไข้รับสงกรานต์เพราะว่าพระศุกร์เนี่ย ย้ายเข้ามาทับกันเลยกับดาวมฤตยูก็มีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยมีเรื่องของการเสียทรัพย์สินเกี่ยวกับเรื่องของการ ชน รถชน รถซ่อมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังต้องระมัดระวังอยู่เพราะว่ามันเป็นดาวประจำตัวของตัวเองอยู่อย่างดีนะคะ ส่วนคนมีคู่จังหวะนี้บางคนจบปุ๊บได้เริ่มใหม่ บางคนไม่จบแค่เปลี่ยนสถานะนึกออกไหมเปลี่ยนสถานะจากคนโสดไปเป็นคนไม่โสดมีแฟนเปลี่ยนสถานะจากคนมีแฟนไปเป็นแต่งลักษณะที่พระศุกร์เข้าอย่างเงี้ยนะคะ บางคนนะคะในช่วงระยะเวลานี้เตรียมตัวที่แอดบอกเตรียมตัวเดินทางต่างประเทศเพราะว่ามันคือมรณะจบจากการอยู่เมืองไทยไปอยู่เมืองนอกจบจากการทำงานที่นี่ไปอยู่อีกที่หนึ่งจบจากการเรียนจากโรงเรียนไปขึ้นมหาลัยนี่คือมรณะสำหรับแอดมินนะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ใช่เรื่องที่น่ากลัวและมรณะมั่นคงแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นำพาไปสู่ความสำเร็จตามที่เจ้าชะตาหวังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างงอกเงย การเงินเป็นยังไง การเงินยังอยู่เรือนสู่พระอยู่ เงินเข้าดีเงินออกไหม เงินออกมี เงินเข้าดีเงินออกก็มี จะต้องดูด้วยว่าคู่ดาวมันเป็นคู่ศัตรูกันนะคะ เงินเข้าดีมากในสถานะของความเป็นเจ้าเรือนเนี่ย โอ้เงินอยู่ในเรือนสู่พระ ทำอะไรก็ตามคิดอ่านการไกล แค่ไหนก็ตามเงินทองไหลมาเทมาเต็มเลย แต่รายจ่ายก็จี้หลังมาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะเหมือนกับคนที่เก็บเงินไม่อยู่หรอก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาเรื่อยๆ ได้มาจากการพูดการเจรจาการเข้าสังคมต่างๆนะคะ ได้มา สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังก็แค่เรื่องที่จะทะเลาะ กับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนนั่นแหละ เพราะว่าดาว1กับดาว8เนี่ยอยู่ด้วยกัน อย่างลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะมีเรื่องกระทบกระเทือนเกี่ยวกับเรื่องของตานะ พระอาทิตย์1กับ8 แต่ของตุลเนี่ยก็ต้องระวังตาด้วย เพราะเราถูกเล็งใช่ไหม ระวังตา ระวังปากเรา เกี่ยวกับเรื่องของที่ควรระวังเนี่ย ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การไปหลงเด็ก การไปเท การไปเปย์ในช่วงระยะเวลาเนี่ยสงกรานต์เนี่ย เพราะเดี๋ยวจะสนุกสนานในการทำงานหลังสงกรานต์เพื่อจะใช้หนี้ใช้สินการรูดบัตรรูดการ์ดอะไรให้เขาไปนะคะ จริงๆแล้วแอดจะบอกแบบนี้ว่าลัคนาราศีตุลเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะ แทบจะไม่ต้องห่วงทุกอย่างดีหมด ดวงจะมีโชคใหญ่มี เกณฑ์อะไรใหญ่ๆเข้ามา เพียงแต่ว่ามันเหนื่อย แต่แอดบอกเลยว่ามันไม่เหนื่อยเปล่า ขอให้สู้เท่านั้นแหละ เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งสมดังที่ปรารถนานะคะ ก็ขออำนวยอวยพรนะ สงกรานต์ในปีนี้นะคะ กำลังจะผ่านพ้นไปและ ขอให้เจ้าชะตาเดินทางไปไม่ว่าจะแห่งหนตำบลใดขอให้ปลอดภัยทุกๆประการนะคะ ประสบความสำเร็จทุกอย่าง มีคนรัก มีคนชื่นชม มีกัลยาณมิตรที่ดีอุ้มชูกันนะคะ ก็ปลอโปรดอย่าลืมแชร์คลิปให้แอดมินเพื่อให้เจ้าชะตาได้ช่วยเหลือกัลยาณมิตรบางคนที่เขาถึงทางตันนะคะ ให้เขาได้มีทางมีช่องทาง มีคนที่พูดแล้วเขาฟังแล้วรู้สึกว่ามีความสุขขึ้น แอดคิดว่าแอดเป็นคนที่พูดแล้วคนอื่นฟังแล้วมีความสุขขึ้นนะ ก็ลองดูนะคะ ลองแชร์คลิปแอดไปเผื่อเป็นช่องทางการช่วยเหลือพวกเขาได้อีกช่องทางหนึ่ง ขอบพระคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ ได้รับแล้วมีความสุขมากๆเลย ขอส่งความสุขนี้กลับคืนไปด้วยการตั้งอกตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันยาวๆนานๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ